นี่สองพันกว่าบาทเปล่า
ไม่รู้รุ่นอะไรวะไม่รู้รุ่นอะไร
เออไม่รู้รุ่นนะคะบิโมล่าอันนี้ลูกค้าเรานะคะ เคยมาขายอยู่ตัวนี้
แต่ไม่รู้รุ่นอะไร
ไม่รู้รุ่น
โห
ปะ อะไรอะ
โห
อะไร
ทีเด็ดตัวตึงเลยล่ะ
ขอดูมั่ง
ไม่ให้ดูเลยแม่ดูถุงผ้าก่อน
ไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวดิเนี่ยถุงผ้า แล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ให้ดูให้ดูเป็นแบบที่ ดูดูค้างไว้ก่อน
อือหือ
เอาไม่หมด
มันทำไมใหญ่ๆเฮ้ย
นี่นี่ นี่ ตัวนี้มีแบบเป็นเขาเรียกว่าสแกมเหรอเป็นสายแบบ
<laughs> สแกมเหรอ
วิบากปะวะเออ นะครับมีค้างมีอะไร
บิวโมล่า
มีโบล่าอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้ไม่เคยเอามาขายไม่รู้ราคาด้วยนะครับใครรับปิดด่วนแน่
ไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคาจริงๆนะครับ
ไซส์อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน ที่ไซส์
M M
ไหนอะ
ข้างข้าง
เหรอ M
ข้างหู
อ๋อ M M
ไซส์ M ค่ะลูกค้าใบนี้
ไซส์ M นะครับอุ้ยแต่สวยเนี่ย มีโบล่าไปแล้วใครรู้ราคาวะเนี่ยพันห้าได้ไหมใบเนี้ยจะได้ปะ
เฮ้ยไม่น่าได้
อืมไม่น่าได้
ตัวธรรมดายังไม่ได้เลยพันห้า
ใช่ อืมใครอยากซื้อเท่าไหร่ก็ทักมาแล้วกันอืม
<laughs>
ราคาดีเดี๋ยวขายนะครับผมไม่รู้ราคาจริง